ใส่เสื้อพัดลมเย็นขึ้นมากแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดอุณหภูมิกันให้ชมเลยนะครับ อันนี้เป็นเสื้อ Techman นะเป็นเสื้อช่างที่มีพัดลมนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดพัดลมนะ เดี๋ยววัดอุณหภูมิตอนที่ยังไม่ได้เปิดก่อนนะครับ สมมุติว่าเป็นเสื้อช่างปกติเลยนะครับ หรือว่าเป็นแจ็คเก็ตปกติเนาะ ตอนนี้อุณหภูมิเขาจะอยู่ที่ประมาณ 35 องศานะครับ ประมาณนี้เลยนะ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองเปิดพัดลมให้ชมเลยครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะเย็นขึ้นมากแค่ไหนนะ อันนี้ก็ต่อเข้า power bank แบบปกติเลยนะครับ ต่อง่ายๆเลยนะ ขนาด 10,000 มิลลิแอมก็จะอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้เราก็ต่อ power bank เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรารอสักพักนึงนะครับ ให้มันเย็นสักแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวลองวัดตอนนี้เลย ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ประมาณ 32 องศานะ ลดลงไปเลยนะครับ นี่เราวัดกันให้ชมแบบนี้เลย ประมาณนี้เนาะจากเดิมประมาณ 35 36 นะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 32 33 องศาประมาณนี้กับ กลางแจ้งแบบแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็ลดอุณหภูมิไปได้เยอะครับทำงานได้สบายมากขึ้นเย็นมากขึ้นนั่นเองครับ สวัสดีครับ